บักต้าเว้า
สวัสดีจ้าสบายดีพ่อแม่พี่น้องสุขุสุคนจ้าพบพ่อกับพอลล่ารากินีพี่น้อง
บักต้าบักเต้า เต้าเฮ้ย
ก็สวยก็อยากคดซักกะหลายพี่น้องเอ้ยวันนี้ก็ออกพักกันมา
ไม่ได้ลืม
เอามักแต่ไปเผากินพี่น้อง
แม่พากินเสร็จ
แซ่บ
เขาไม่เคยกิน
ต้นที่มันล้มนี่มัน แต่ก่อนเป็นหมากปะวะ
ไว้ละลืม
เขาตัดบ่ แต่ก่อนมันต้นใหญ่เลยเนาะ นี่ต้นแต่ที่มันล้มพี่น้องเอ้ย
สบายดีพี่น้อง
ไปเด้อ
เห็ดยักษ์ซอกพี่น้องนี่
ไป มันก็ห่วงน้ำ
ไปป้าลุง
ไปป่าลง มันห่วงบ่ได้แต่ว่า
ล้มเดี๋ยวลูกมันมื่นได้
กูชิมื่นหัวเตะ เด็ดได้แล้วได้แล้ว
ต้นแต่กับซิเบอร์ทั้งเบิดสี่ต้นตัวต้นนี้มันล่มแล้วพี่น้องมันล่มผมก็เลยตัดไม้ไป
พี่น้ำเพชรกินหมักเตะ พ่องู
ไม้แต่ข่าเป็นไม้เป็นราคาได้จ้ะพี่น้องจ้าหายาก ก็จะไปเห็ดเฟอร์นิเจอร์ค่ะพี่น้อง
ไปยังปะโท ให้พ่อจะเป็นตัวนาน
บ่ค่อยมีดอกโซนนี่บ่ค่อยมีต้นแต่ข่าดอกบ้านอื่นบ่ค่อยมีดอกพี่น้องอันนี้ต้นมันก็สิเป็นจังซี่ นี่เป็นต้นที่ล่มแล้วจ้าพี่น้องจ้า มันเกิดในหินมันเลยล่ม ต้นนี่ก็มีอายุยืนยาวนานนางใหญ่มา ใหญ่มา จ้ะ อันนี้ก็อีกต้นหนึ่งต้นนี้สีสูงเนี่ยพี่น้อง อันนี้คือต้นแตกขาเด้อจ้า หนึ่งสอง มีสี่ต้นทั้งหมด นางก็สิเก็บในดำมันไปทุบก่อนฮะ พี่น้องเอ้ย เก็บในดำมันไปทุบกิน มกขี้เถ้าแล้วก็ทุบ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 เนาะมันก็สิอ่อนคือเม็ดมะขามขัว แต่มันสิหอม แต่เสียอย่างเดียวเด้อ ติดฟัน
เออแจ็คเอาเท้าแล้วก็อย่าไปเกียกมัน
หอมแซ่บแต่ว่าติดฟัน แซ่บกว่าในมะขามในมะขามนั่นก็หมักกิน แต่ในมันหล่นสุปีหล่นหลายนะ แต่ต้นมันบ่สามารถเกิดได้มั้ง ท่านี้มันดินมักขี้หินเนาะได้อีกอย่างในมักแต่เป็นในที่แข็งแห้ง
หายตากูมา
ในเป็นตาเกิดยาก ในมันหนาในมันแข็งพี่น้องเอ้ย
ยังยังไม่มา
เก็บไปหายิงมักกะทุน <laughs> สมัยนี่สมัยคนรุ่นใหม่พี่น้องเอ้ยคนรุ่นใหม่บ่ค่อยฮู้ดอกแต่เป็นสมัยตอนนางอันนี้เป็นป่าเลี้ยงวัวเลี้ยงควายนางเด้อ อย่าคิดเด้อมาแก่มาแต่สิแก่ทันนะ ปากันขึ้นกินซุมื้อในมันน่ะปะดินอยู่นะพี่น้อง ไปตาไปปลูกอนุรักษ์ไว้ แต่เผื่อมันสีใหญ่พี่น้องเอ้ย
ออกกำลังกายไปแน่แม่แม่
ซอยน้องกำลังเล่นน้ำเนี่ยพี่น้อง ถ้าฝนตกตัวนี้มันจะเป็นน้ำโตนตาดสวยดีเด้นี่ เมินนะลูกเด้อ
ถ้ากันแม่พาพากันเสียเท้า โอ้ยตายข้าบ่ได้กู มึงก็ไปนั่งท่าไอ้หัวตา เห็นกระทูเท้ามา เลยแม่
ผาสิบิดได้พี่น้องเบิ่งหมักแต้มันเป็นต้นจังได้พี่น้องบางคนกระทามันเป็นต้นจังใดจ้านี่แหละจ้า หมากมันก็สิใหญ่ๆอย่างสิแหละพี่น้องหมักแต้คา
ว่าสิเด็ดตัวนี้
ใบมันก็คือสีอันเดียวกันกับใบแต้น้ำที่พี่น้องเคยเห็นแหละแต้น้อยๆกลมๆเม็ดสองเม็ดหมักแต้น้ำนะ ก็อันเดียวกันนั่นแหละจ้า
เอาผ้ามาผ้าเอาน้ำไม่
นี่จ้าพี่น้อง
เขาก็บักตากันเด็ดบ่ได้ แม่มาช่วยกันนะแม่
นี่พี่น้อง ดกแท้ดกกว่าเด้องานนี่ ต้นก็สิประมาณนี้แหละจ้ะพี่น้องจ๋า
แม่มันเด็ดบ่ได้
คล้ายๆหมักแต้ทั่วไปแหละพี่น้องแต่มันหมากไง
แม่เด็ด
จุดไทยเพิ่นบาบางบอนก็เอิ้นหมักแต้คาไอเอิ้นแล้วก็มะข่ามะข่า มะข่าแต้ แต่แต่บอนเอิ้นส่วนรสชาติของเม็ดมันกา สิคล้ายๆกับเม็ดบัวเด้อพี่น้องคันแก่แน่ก็สิออกฝาดๆคันอ่อนก็สิหวานๆกรอบๆคือเม็ดบัวแหละจ้ะพี่น้อง
แม่เอาแน่แม่
แต่ว่าจะติดฟันจักหน่อย
กูเห็ดจะจนแตกเออกูเห็ดนะ แล้วหัวมึง
ปิดได้บ่
บ่ได้
บ่ได้ก็อย่าตุปิดเอาผ้ามาปิดเอา
เฮ้ย เฮ้ยจังไรแม่เขาปิด เขาปิดจังไรเขาปิดไม่ได้เป็นได้นี่
ลูกสาว
บ่แม่เห็ดจนแตกบอกก็แม่
ใจ
นะ มันแตก ยังได้ไหมนะ กูน่ะปิดเนี่ยยากเลยกูใส่เลย ปิดแล้วปิดแล้ววันนี้ยังบ่ได้ กูคือพ่อเลย
พี่น้องจ้าวิธีการแกะก็ไม่ยากนะจ๊ะพี่น้องจ้า
มันมาจากไหนเนี่ยมันมาจากไหน
ทุบเอาจ้าพี่น้องทุบน้อยเดียวมันก็แตกแล้วพี่น้องไม่ได้ทุบยากหรอกนี่จ้ะ นี่จ้ะ
มาจากไหนอีแม่หมดแตงใส่แม่เด้อผูกกุมา
หมากใหญ่แต่ก็ไม่ได้แกะยากหรอกพี่น้อง นี่ นี่พี่น้อง ทุบแล้วหมากหนึ่งพี่น้อง
วันนี้ ใหญ่
เอากระสิกินเม็ดมันนี่คือเม็ดมันเลยพี่น้องอันนี้คือเป็นอันนี้เขาเอิ้นแต่บักแตะ
มาไปจีเอ้ยเศษมัน
นี่เม็ดมันเอาก็สิปอกเปลือกออกก่อนพี่น้อง
เออมาเอามาพี่เออ ไม่ที่ผมมึงเอากินน้ำไหน เอาสิกินตัวนี้ดอก
ปอกเปลือกก็จะเป็นอย่างสีพี่น้องเห็นบอกข้างในมันก็สีขาวๆแต่เสียดายมันอยากแก่ละ
แม่
ขันมันอ่อนก็ยังสีแซ่บ ไปสับไปเอาไปเผาก่อนพี่น้อง
แม่เห็ดเท้าหน่อยแม่ เห็ดเท้าหน่อยแม่อันนี้นะ เราจะเอานี่มันไปไป ไปใส่น้องอันนี้มันออกมา แม่
แกะแล้วจะเป็นแบบนี้พี่น้อง แซ่บบ่
อืม มันเคยกินตรงนี้เลยนะแซ่บ เขาเคยกินของมันบ่แซ่บ ไม่อยากไปผ่าแน่นะ
มันแก่แล้วเนาะ เอาไปเผาอ่ะ
กูกูยังกินได้กูก็ได้แต่มันนะกูก็กินได้กู อยากกิน มะนาวกินได้บ่ป้ามะนาวป้ากินบ่ได้ดอกมะนาวนะ
แซ่บบ่ตะ พี่น้อง
สบายดีจ้า
สวัสดีจ้าจ้า เรามากินหมักแตะข่าน้องกัน
ยังอ่อนอยู่สำคัญกับมือนั้นน่ะ
ปิดปิด โดยที่ผ่าไปได้ยากพี่น้องทุบปุ๊บปลายมันก็สิแตกก็ นี่ แตกงะ
ก็จะเอาไปเผา
เอาไปเผาเป็นเนื้อแล้ว
ฮะ
เอาไป
เผา
เดี๋ยว
เผาแบบนี้
เผาเป็นหมากจะว่าหอมมาจาก นี่พี่น้องอันนี้คือลูกแต้ข่านะจ๊ะพี่น้องจ๋าหมากกะสิใหญ่ คล้ายๆกับหมักแต้น้ำมันแหละพี่น้อง
งามงามนะ
หมักแต้น้ำก็กินได้ไหนหมักแต้น้อยฮะนะ
นะ
มันมีหมักแต้น้ำหมักแต้โหลนเนาะ
เม็ดเลี่ยงกันคัก
เนี่ย เราจะเอาไปเผาแล้วพี่น้อง กิน สีขาวมันจังอ่อน วิธีการกรีดก็เอาแต่มันออกก่อนนะจ๊ะ
ยาย มักเต้เอาไปกินได้ไหม
ยายบอกยันเมา
อืมแล้วก็กิน
ปอกเปลือกมันก่อนพี่น้องรสชาติคล้ายๆกับเม็ดบัวนี่แหละพี่น้องแต่มันมันกว่าเลยเพราะมันหมักไง
เหนียว
เหนียว คันหมักน้อย คันมันบอกแก้วก็สิออกหวานๆกรอบๆพี่น้อง แต่ เอฟ ซี เราให้เอาไปเผาก่อนเด้อเอาไปเผาก่อนจังแซ่บ
คุณอาเม็ดนะ
เผาแบบนี้ดิเอานี้เอาเม็ดนี้ไปเผายังไง
เดี๋ยวก็เผาบนเปลือกมัน
ไม่เผาอันนี้
บอกว่าเผาอยู่เปลือก
อันนี้
กินสดจะเลยพี่น้องหมดเป็นยาดอก พอกินแต่น้อยจนใหญ่แล้ว
เอาจอยไปเลยจอย
มันจะออกกรอบๆเหนียวๆ
เขากินแบบไหน
ผลไม้ป่าจ้า
มาได้ไหมผมเคยกิน
มันในดำมัน น่าจับไปขั่ว
ยังว่ามา มาถามว่ากินแบบใด
เคยกิน
เอาวะ
แกกินหมดแล้ว
อ่ะบอกเคยกินใช่ปะ
อืม
แกะกินแล้ว
จังว่าสิเอาไว้เอาสิเอาไปเผาเอาไปเพราะมันแตกสิ
เผาก่อนมันจังหอมเพราะว่ามันจังแซ่บแซ่บกว่านี้อันนี้มันเหนียว
การเจะคล้าของมันจะไปเผาเดี๋ยวเพราะมันจะแตกสิตาเอาไปแต่สองหมาก
เอาได้เอา แตกป่ะ
บ่เดียวตัวนี้มันบ่แตก
เอากะเพราแต่อันนี้แต่ว่าสิเผาบดหน่วยป่ะ
อันนี้มันแตกนะเนี่ย
จังว่าสิมาถามว่ากินแบบใด
อันนี้มกเอามั้ง
ใช้มีดเอามา
มกเอา
หักเลยแล้ว แค่นี้จะเป็นแต่เสียบกว่า
หอมเนาะ
อันนี้มัน
หอมหอม
เป็นบอลองเผาบ้างเลยบ่
กำลัง
เคยกินแต่ดิบบ่เคยกินเผาจ้าเถื่อ
เอาเอายังไปเผานะเอามา นี้ หรือว่าเอาตัวดำ
เผาบดหน่วยมันจะบ่แซ่บบ่จ๊ะ
เดี๋ยวแรกจังว่าสิถ้าเอาตัวว่าเป็นบ่ามันสิแตกสิตาเมืองไปถามเขาก่อนว่าเขากินแบบใด
หมดแตก
มันสิแตกอยู่บ่มันเป็นเปลือกก็นี่นะ
หวานเนาะ
เงาเชื่อแล้ว
มันก็สิงะซื่อแล้ว
ตัวห่าวพุ่นมันแตกนะ
มันสิไปแตกไปนะอะ
ดามันแตก
ทุบแล้วเดี๋ยวมันก็แตกจากไอ้เนี่ยขอบมันนะมันสิแตกไม่ได้อัดแน่นนะ
ต้องถูกเออ
ขอบอัดแน่นมันสิแตก มันสิระเบิด
บ่จะต้องถูกก่อน
เออ
ก็แล้ว
ทุบง่ายๆเนาะ
มันจะมาแตก
มันบ่ได้แกะง่ายมันทุบมันก็แตกโจกเลยเห็นบ่
เออ เออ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 เกิด
มันก็จะ
เกิดแล้ววันนะสมใจว่ามันสิแตกมัน
มันหนามันเป็นว่าสิแกะยากเลยแกะง่ายๆมัน
มันแต่
ขอบเด่นขอบมัน
เกิดอะไรอันโ
บ่ทางนี้นี่ขอบมัน
นี่เนาะ
ทางไหนก็แตกก็
เอ
โอ้ยแฝด
บ่ได้ยาก
อเฮ้ย
แฝด แฝด <laughs> ติดกัน
รสชาติมันจะออกคล้ายๆกับเม็ดบัวนะพี่น้องไอ้กรอบๆมันมัน
เอาไป เอาเอาไปเอาเฮ็ด
แต่ว่ามันอยากแก่แต่คันอ่อนก็ดีนะสิแซ่บ
เอาไปเฮ็ดบ้าจางแล้วก็แท่นในเม็ดบัวจะว่าดีเนาะ
บ่
ห่อบ้าจาง <laughs> บ้าจางในบักแต้ว่าซั่น
บ่ สูตรใหม่ตี
สูตรใหม่เออไปบอกเขาก่อน
เอาเราบ่เคยกินมั้ย
จักมันหัวมันเนี่ย
บางคนก็บ่เคยกินพี่น้องเอ้ยน่านะเคยกินแต่แต่น้อยแล้วว่านางไปเลี้ยงวัวเลี้ยงควาย สมัยพวกพวกนางเลี้ยงวัวเลี้ยงควายบ่ได้ย่างนะจ๊ะ ขึ้นซูมื้อ
แข็งแตะ
บินเออบินไปได้ก็พากันขึ้นขึ้นซูมื้อ สาวไปเผาก่อนพี่น้อง เผาจะเอามากิน
เปลี่ยนแล้ว
กินสดกระแซบออกมันมันแต่ย่านมันเมาเมาอยู่บ่วะ
อืมเอากินอะไรมันเป็นเมา
เมื่อน่ะเมาบ่ บางคนว่ากินดิบจะเมาเด้อ
แข็งหมดแน่
ไหนเราบอก
บอกว่าเขาที่ยังท้อง
ตีสามบาทหนึ่งก็แตกแล้ว มากง่ายก็จริงแต่บ่ได้แกะยากเลย สมัยนั้นเรียกว่าเรื่องกล้วยหมากน้อยนางก็กินได้หมากแต่ขาบหมากแตงน้ำหมากแต่หล่นก็กินได้คือกันดิบมันนะ รสชาติคล้ายๆอันเดียวกันเลย
งามเลย
ให้บอกตีสองบาทแตกเลย พี่น้อง กล่องโฟกัสนะจ๊ะเดี๋ยวจ้ะ อันนี้ยังอ่อนยังขาวอยู่นะ ไปเผาเอาไปต้มมันน่าต้มเอามันนะแซ่บอยู่ต้มนะ
อืม
ต้มนะแซ่บบ่
เซฟอยู่ได้ต้มนะ
สับไปต้มไปเผาเมื่อก่อนอาม่ากับไปต้มกินพี่น้อง บ่ได้ย่างดอกเบิดคือเก่า
มะพร้าวนี่ที่หอมกว่าต้มเด้อ
เนาะ เอาไปเผาไว้ เอฟ ซี หรอกนะ เพิ่นคอมเมนต์ว่าเอาไปเผาเด้อมันจะแซ่บมาเฮามาพี่ มานั่งกินบักแต้ แล้วผีมาดังพี่
น้ำก็บ่เกี่ยว
มากินมักแต้นี่มานางเอ้า
เอออันนี้ว่าบักแต้นะ
นางบ่เคยกินบ่
อืมเคยกินแต่ยังแต่ยังน้อย
ครับ
แต่เฒ่าแล้วบ่ได้กิน
เคยใจเคยกินแต่ยังน้อยไปแล้วอันนี้ก็ได้ พี่น้องแกะบ่ได้ยากเลยจ้ะ เอากินได้ไหมซิม
ซีมแล้วบ่เอาสิซีมก่อน
แกะกินแล้วแล้ว
อื้อหือ
งามเนาะ
อันนี้จะคือผึ่งเนาะ
บ่มันงามเป็นตากินแซ่บเป็นตาไปเฮ็ดประโยชน์ได้อะไร
เป็นตาอยากเอาไปไว้อัน ที่ระลึกหั้นนะ
ที่รู้จักเจ้าผู้ให้บ่ บ่มัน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 ก็เป็นตาแซ่บที่แตกแบบแต่เลยบ่ เจ้าไปเฮ็ดหยังกินได้จ้ะ
แก่แล้วกันหรือยัง
พอดีกิน อยากแก่จักหน่อย
ขอโทษขออภัยเด้อพากินบักแต้ก่อน
แต่มันจะเป็นตาแซ่บเลยเนาะพี่น้อง
อืม
คือเบ็ดมัน
เอ้ยมาเขาบ่เอ้ย
ที่เหลือแล้วสับไปต้มนะพี่น้องบ่ต้มกับเผาเอาไปเผาก่อน
เนาะ
หมักเห็นแล้วตุ๊กตาเพิ่นน่ะเราไปนอนได้นั่นนะ
ไปยัง
คันได้นอนหมูน่ะสุดยอดนุ้ยมานี่นุ้ย นุ้ย
เฮ้ย
นุ้ย มานี่นุ้ย
นี่
มาพี่มาไปไป
ผู้ชายหรือผู้หญิง
ผู้หญิง มีฮอต เอฟ ซี พะนะนุ้ยมานี่
เปิดทางไหน
เออ อ่ะอ่ะมันได้นอนหมุนตุ๊กตาแล้วสุดยอดแต่เพิ่นนอนเงงหมุนตุ๊กตา
อืม
เป็นตาลีกับมาหาพี่ดอกเอ้ยเป็นอย่าง
มันหักคา
<laughs> ฝากติดตามช่องนาตาลีเลยเด้อจ้าพี่น้องซื้อนาตาลีกาเฟ นาตาลีเด้อจ้านาหรือนางวะนาเด้อเนาะ
นา
นาตาลีกาเฟจ้าฝากไปเป็นแรงเชียร์แรงใจเพิ่นแน่จ้าพี่น้อง
แซ่บพี่น้องแซ่บ ก็คือบอกว่า
นางน่ะบ่ค่อยมีเวลาออกไปหา เวลาถ่ายคลิปนางก็สิบ่พออยู่เด้อ มาสอบไปหาบ่ได้ออกไปจ้าเถื่อค่านั่นค่านี่เศร้าเดี๋ยวก็ลงไปเฮ็ดวัด
พวก เอฟซีว่า พวก เอฟ ซี เขาว่าคือบ่ไปหาพอลล่าเนี่ยอื้อนางก็บ่มีเวลาคือกัน
แหม ต่างคนต่างบ่มีเวลาพี่น้องเอ้ย
มันพี่น้องมัน
มันมันไหมคล้ายๆกับเม็ดบัว
มันมันเหนียวๆเนาะ
คล้ายกับเม็ดบัวแต่ว่า เสียอย่างเดียวมันเหนียว เสียอย่างเดียวมันอยากเหนียวแล้วมันติดแขวพี่น้องเอ้ย
ถ้ามันอ่อนมันสิมันสิดึงที่เขียวๆเลยวะ
เดี๋ยว
อันนี้นะ ถ้ามันอ่อนมันสิเขียวนี่บ่
แม่น
อยู่ในใด
มันสีขาวหมากปะเนี่ยนะ
ขาวเลย
เนี่ยมันขาวเลย
งามเนาะ
นี่ก็เลยอืม
มันก็เริ่มเขียว
แต่คือแขวเฮาเนาะเว้ย
นเอามารอบก่อนนะกับเผากินเบิดแล้วนะ เผาแล้วก็เอาค้อนทุบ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 แล้วก็มากินขึ้นในมะขามเนี่ยพี่น้อง
มันพอพอ แซ่บบ่
แซ่บกว่าในมะขามได้ แต่เสียงเดียวมันติดแขว
นางก็ นางก็มะพร้าวนี่เด้อ
เอาแล้ว เสียงเดียวมันติดแขว
อื้อหือตะกี้หน้าเวแล้วก็หันแหละ ไป
พี่น้องก็สันขอฝากบรรยากาศไว้สักนี้เด้อจ้าพี่น้องอย่าลืมฝาก
ไปพ่อ
มาเด้อมาเด้อ
ติดตามซ่องนาตาลีเด้อจ้านาตาลีกาแฟจ้าพี่น้อง
ติดตามนางหน่อยเด้อ
แม่นฝากเป็นแรงเชียร์แรงใจให้เพื่อนนะจ้าพี่น้องจ้าจะสั่นกับฝากบรรยากาศไว้สักนี้
ยังไง ไปป้า
กด
ขอบคุณ
ลุง
กับไปโลดจ้า
สุขุสุคนเด้อจ้า
นาตาลีนะ
ลวกกา
นาตาลี
นาตาลีกาแฟ
นอหนูสระอา
กินได้นะน้อง
เว้นอยู่บ่
บริเวณนอหนูสระอาตัวเต่าสระอาเป็นบ่
เออ
ลอลิงสระอี
แม่นลอลิงสระอีแล้วก็
แล้วก็จะสระเอตัวโพ
กอไก่สระอาแล้วก็สระเอฟอฟันฟอฟันเนี่ยเนาะ
อืมยาวหางยาว
นาตาลีกาแฟจ้าฝากติดตามไปในน้องฝากเป็นแรงเชียร์แรงใจฝาก
แม่จะส่ง
กดไลค์กดแชร์เด้อจ้
เอาเห็ดยัง
กดมากะโลงให้นางนี่เด้อ
า มักกะดิงเพิ่นมักกะโลงบ่
มากะโลงในนางนะมากะดินเขามีแล้วเอามากะโลง
อ๋อนะเอามักกะโลงแต่ไปเศร้าเคาะซะ
อืม ก๋วยเตี๋ยวปอกปอกเนี่ย <laughs> กดปอกปอกให้
นะสิเอาเคาะได้
กดปอกปอกให้นางนี่เด้อ
เคาะงัวเคาะควาย
ฮะ
จ้าสบายดีจ้า
มันคือดำ
สวัสดี
สวัสดีจ้า
แท้แท้สวยป้าลุง
จ้า
มันคือ